โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ในมุมมุมมองของทั้งสองตัวนะฮะ โอเค มุมมองของตัวนี้ นี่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 ใน ในมุมกล้องของตัวแรกนะ นี่ มุมมุมกล้องของตัวแรกก็จะเห็นตัวนี้ เกาะเหล็กนะฮะ ก็คือตูไอ้ตูกันเลยฮะ และกล้องตัวที่สองก็คือจะเห็นตัวตัวละครของผม ให้เห็นให้เห็นชัดๆนะฮะ อ่าให้เห็นชัดๆนะฮะ ข้างหลังมีอะไรด้วยวะนะ มีรูปหัวใจ แล้วก็ข้างหน้าเป็นอินหยางนะฮะ ตัวอิน ใครอยากให้ ให้มุมมองตัวนี้ก็คือตัวนายกตัวเนี่ย ไปเปลี่ยน skin เป็นตัวอะไร เป็นดาบ เป็นทันจิโร่ไหมอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เม้นมาได้นะฮะ แต่ก็ไม่ต้องเม้นนะ อ่า มีตัวออก มีคนออกเซิร์ฟนะฮะ ใครก็ไม่รู้นะฮะ ก็นอกจากไอ้นายกตู่นะฮะ นี่ นอกจาก เดี๋ยวมันจะมาเกิดตรงนี้ไปด้วย เดี๋ยวมันจะเกิด เดี๋ยวมันจะมาเกิดตรงนี้ นะฮะ มาตรงนี้เลย แล้วเราก็มา ผมจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะฮะ ไม่เอารีไวล์ รีไวล์มันสูงส่งเกินกว่าที่คนตำคนตำเตยทำอะ โอเค เดี๋ยวขอเซิร์ฟก่อน โอเค อุ้ย เข้าเซิร์ฟช้าจัง โอ้ฮัลโหลไอ้สอง คือมันเข้าเซิร์ฟยัง ช้ามากนะ นอกจากช้าแล้วคือ ถ้าใครที่เปลี่ยน skin ไม่เป็นเนี่ย ควร ควรมี skin ที่มันเป็นรูป ควรมี skin คือที่มันก็จะอยู่ในแกลเลอรี่เนาะ ก็ ก็อย่างที่ตัวนี้เลย หัวแดง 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 กระจายหัวแดงนะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะ ใครดูคลิป ตัวนี้ก็คือตัวละครของผมตัวนี้ อ่ะ ผม ผมจะตั้งชื่อว่าอินหยางนะ อย่าตายเดียวจ้า เออเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะตาย เดี๋ยวจะตายแล้วมันก็จะโดนผมฟาดด้วยนะ โดนผมฟาดแล้วบอกให้มันจะโดนผม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ถ้าจะโดนฟาดตายแล้วก็จะโดนด้วยนะ มาแล้วดอง มาแล้วดอง อยาก คลิกหนึ่งก้อน คลิกหนึ่งก้อน มองอะไรวะเนี่ยมองอะไรมันวะ โอเค บิดกล้องตัวหัวแดงดีกว่า เขามีชีพไปเลย